ผ่าตัดเสร็จแล้ว เราจะต้องทานอะไรหวานๆกันหน่อยเพื่อเพิ่มพลังไปดูซิว่าน้องๆเตรียมขนมอะไรไว้ให้ทานนะคะ ไอศครีมชื่อ Molly Ally ซึ่งเขาบอกว่าเป็น plant based และมีโปรตีนสูง วันนี้ก็เลยอยากจะลอง และไอติมรสแรกที่เราจะลองคือ raspberry cream cheese รสชาติอ้อรอมากค่ะ เหมือน Pretty Girl สำหรับรสที่สองคือ Amaretto Chocolate มีความเข้มไม่หวานมาก อบอุ่น หล่อเหมือนหนุ่มไทยรสนี้นะคะ Strawberry Banana Crumble มันคือผู้หญิงวัยรุ่นอายุ สิบแปด ปี ในสามรสนี้ชอบช็อกโกแลตมากที่สุดนะคะ เพราะว่ารสเข้ม เบิ่มแน่นนะคะ ก็ yummy yummy อร่อยจริงๆค่ะ